จะให้ปู่หยัง
อ๋อก็คือปู่ให้ว่าแล้วหมอลำแล้วเนาะเอามีมนต์รับขันหาก่อนปู่ขันหาขันเปียบมีมนต์ก่อน
ปู่ว่าหยังก็สิให้อันนั้นละ
อ้าว
ปู่ว่าหยังก็ให้
ปู่เจ้ารับไหวบ่ล่ะลูก
รับไหวปวดมันจะเป็นตรงๆเอามีมนต์สนับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมมโนมหาโนนะอมสวัสดีมหาสวัสดีโตโสธนุยัมปีไหมตดินหดฟ้าไหมตะฟ้าหดดินหิริโอตปะจัปยะจัปปจัตตาติสติภุพยาวะกวีภุกเว สาธุขอเส้นพระอิศวรพระนารายณ์พระยาเวสสุวรรณคุณศรีหลอดคุณศรีไล่คุณศรีตะไฟคุณศรีตะมัวคุณศรีตะวัวคุณศรีกัสปะคุณศรีไตรภพคุณศรีสัตตบุคคลทั้งพระเพชรบุกันคานักศิวิทยาพระผู้ฆ่าพระผู้เฒ่าพระผู้พักพระผู้อาสรสัทธพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเชิญคุณพระบิดาบรรดาคุณครูบาอาจารย์ และเจ้าแม่พระธรณีสิ่งสิงสถิตรักสมรักษาอยู่ที่นี่จงนำปูเขาพระล่างมนุษย์อยู่ที่นี่ก็ข้าเถิด เอหิตาตาเอหิตาตาเอหิมะมะมะมาเอหิมะมะมะมาจิตติจิตตังยะมังหติปูจงเขาเทียมเร็วๆเด้อ เอามาปูเอ้ย องค์ใดมาก็มาปู
ปู่เจ้ามาหาปู่หยังล่ะลูกเอ้
ปูใดปูมาเนี่ย
ย ปู่ทองดี
ปูท่องดี ปูท่องดี เอ้าองค์อยู่นอกพอดีปู
ปู่ก็ติดต่อยหอยตามไปทุกแห่งหนนั่นล่ะลูก
บ่มัน บ่มันปูนี่ติบ่ปูเสมาติ
บ่
ปูท่องดีพุ่นละมา ปูท่องดีมื้อนี้เพิ่นสิมาขออนุญาตถ่ายเอาปูได้บ่ เพิ่นสิมาขอร้อง
ปู่ก็บ่ว่าหยังดอกลูกเอ้ย
เพิ่นมาขอร้องล่างมานั่งให้ก็ มาอยากฟังจากหูปูนี่ละคือปูนี่เป็น หลวงพ่อท่องดีเด้บ่แม่นปูอยู่นี่เด้ ปูบนเด้
ปู่เจ้ามีจุดประสงค์หยังล่ะมาหาปู่
ที่ประสงค์ก็ว่าอยากซ้ำอีกนั่นละขอโชคขอลาภอีกคนผู้ท่านหูก็มี เอาตัวจังเจ๋งตัว บน
ปู่คือยังให้ไปแล้วคือบ่เห็นผลไม้มาให้ปู่จักหน่อยไงล่ะลูก
ให้แล้ว ผลไม้ก็ว่าผล
ให้ปู่หยัง
อ๋อก็คือปูให้ว่าแล้วหมอลำแล้วเนาะเอามีมนต์รับขันหาก่อนปูขันหาขันเปียบมีมนต์ก่อน
เอ้า ปู่ว่าหยังก็สิให้อันนั้นละ
อ้าว
ปู่ว่าหยังก็ให้
ปู่เจ้ารับไหวบ่ล่ะลูก
รับไหวปวดมันจะเป็นตรงๆเอามีมนต์สนามปู
ไอ้ว่าแตาลูกหลานถือขอปู่เอ้ย
ปูบนนี้น้ำเฮ้ามาพุ่นบนเนี่ย
ปู่ก็ให้ถูกแล้วคือบ่เห็นผลไม้มาจักหน่อย
มื้อนี้บ่ทันเอาเนาะคนมื้อนี้
มนุษย์เป็นจังซี่ล่ะเนาะลูกเนาะ
ปู่ก็เข้าใจโลด
มีแต่ความอยากได้อยากได้
มนุษย์ปลดสายมนุษย์ได้ทอด
แม่นปู่เข้าใจโลดมันสิเป็นสั้นละ
ปูเพิ่นท่านใดเด้พุ่มนี้เพิ่นท่านใดยินพุ่มเนี่ย
จะให้ปู่ใส่หนีซอยมันสิแม่นอยู่ติ
ก็เป็นสั่นละ ก็สิผู้เล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อหมอลำมาให้ปู่ฟัง
หมู่เจ้ารับปากกับปู่ได้บ่
รับเอาวางไหนรับได้หมดเอาละเฮารับ
มันหนักแท้ๆเด้อลูก
เอาบ่หนักดอกว่าแต่ตรงๆ อันบ่ได้
มันหนักอีหลีเด้อลูก
ผู้โผดขายนี่บ่หนักดอก
อันบ่ตรงอีหลีมันก็สิบ่ได้ฟังคนละ
ก็จะให้ปู่เทื่อละบาทเท่านั้นติ
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็แจกมาเลยตัวละพันแล้วเดียวเนี่ย
ว่าแตะปูโผดขาย
ปู่ให้ได้อยู่ แต่ลูกเต้าจะให้ปู่ได้บ่
ได้รับมาเอายกมือเกินเอายกมือเกิน
ลูกหลาน
บ่ล่ะมันมัดโอ้หลายเดียวเนี่ย
ได้
แม่นหมดเลย
บ่แม่นเว้าแต่ปากซื่อๆติลูก
บ่
บ่จ้าบ่
<coughs> จะปาก
คันบ่เว้าแต่ปากพร้อมกันเราดูรับไปบ่ลูก
รับได้เอารับปากคน
รับได้
ได้ <coughs> หัวหน้าหมู่พอเลื่อนกับพอจิตนั่งอยู่นี่ละนกอยู่นี่ละ
พอในเรื่องน่ะตัวสำคัญ
แม่นบ่ล่ะ มีแต่เอากระเป๋าสิ เปิดบ่ได้บ่ได้
บ่นั่นดอกปูว่าน่ะกูข่อยคุ้มเลย
ปู่ให้คักๆแล้ว ปู่อยากฟังลำซิ่งให้ปู่ได้บ
เออ
จ้าโอ่้ยว่าแตะถือ
ได้ ให้ลูกให้หลานหมดทุกคน ผู้เล็กๆน้อยๆได้อยู่ดอกมาลำกับเพิ่นก็บาทนึงละบ่แพงดอก
อามา ให้ได้เต้นให้
บวงสรวงไงมีหมากไม้หมากไรสุแนวละผู้ให้กินมันน่ะ
มวนน้ำปูแน่แม่
บนละมองอยู่บององศาบนเรือนบนละทางกระทรวงบนละ
หมู่เจ้าจะเอาจักโต
มันว่าสาม
บ่ให้พร้อมกันเด้อปู่ยังจะให้ได้
มันว่าสามตัวมันนะ
เอาสามโต
เอาสามตัว
มันยังสิได้หมอลำซิ่งตัวแต่สองตัวบ่ได้ล่ะมันลงทุนหลาย
เอาสามตัวบนตวงตวงคันอย่าให้กลับ
เจ้าก็ให้ผู้อื่นว่านำแน่
เอา
อยากฟังเสียงลูกเต้าแม่
ว่าลูกเต้าทางหลังมันก็เบากันมา เป่าเลยมันจะบอก
สามตัวสามตัวสามตัว
จ้า
ลำซิ่งก็สิได้
เอา
ข้างล่างก็บอกอีกความสองตัวนั่นน่ะ
อันมันคัก
ปู่จะเอามาจะใส่ละลูก
โอ้กัน ภาวนาทำจำศีลมาตั้งหลายกับหลายโยชน์กับว่าปลอดภัยลูกหลานเนี่ย
หมู่เจ้าจะเอาวันที่เท่าไหร่ล่ะลูก
วันที่1ตัวออกปู ที่1ออกแล้วมือนี้กับมือนู้นเป็นวันพาเนี่ยปูออกสิ ออกกันพรรษาพอดีปูปลดภัยลูกหลานละ
ปู่ก็ให้เบิดทุกคนละลูกเอ้ย คันหมู่เจ้ารับปากกับปู่ได้
รับแล้วรับแล้ว
ปู่ก็จะให้เจ้าไปเรื่อยๆลูกเอ้ย
เอาจนมันดังหมดแล้วมันทราบ
คันผู้ใดบ่รับปากกับปู่ปู่ก็บ่ให้
จะให้สุยเด้อรับปากเด้อจะให้สุยเด้อจะให้สุยเด้อ
มาปวดขายลูกหลาน
เอาแม่นเลยจะให้สุยปิดสุยปัดเด้อปู่เอ้ย
เบิกลูก
น้ำตามล่างตลอดไหม
โอ้ยจัก
โอ้ยล่างเถอะ
แม่นบ่แม่นล่ะว่างหันปู่ก็ให้ 83
แม่นี่ปูได้เบิ่งแท้ๆมาลำซิ่ง
83เป็นหยัง
ตรงตรงบ่ให้กลับบ่ให้หยังบนอย่างเดียวหมู่เจ้าก็ว่าเอาว่าง
บอกโยบนอย่างเดียวเลย
โอ้ยคนบ่มีดวงซั่นล่ะ
หัน
วันนี้เราจะเอาเต็มเต็มเลย
เอา
จักเต็มบ่เต็มละปู่ได้มาจังไดก็
ให้เน้นพร้อม
ให้จังซั่นล่ะเนาะลูกเนาะ
3 ตัว 3ตัวให้เน้น2ตัวพร้อม
ร่างเขาว่าอยู่ปู่ไปหาเขาอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ
เพื่อเราไปภาคใต้พุ่น ไปคุ้มเรามา
ให้รีบกลับมา ก็เลยบอกกลับมาเร็วๆเด้อมันสิออกก่อนเด้อ
เออ
กลับมาให้ลูกให้หลาน ให้เขาใส่หนี้ใส่สินบ่ได้ลืมตา อ้าปากได้แน่
บอกหมดละลูกหลานทุกผู้ทุกคนทั้งกรุงเทพกรุงไทยโทรไปบอกซอยกัน บ่ได้มาจ้างค่าหมอลำหมู่นี้ทุก
บ่แม่นได้ซื้อตัวละบาท2 บาทบ่ได้ฟังเด้อ
บ่ปู่เอ้ยว่าจะบอกสามตัว
ขอนแก่นก็ไปย้ายไปเรียกปู่มื้อเนี่ยไปย้ายขอนแก่นเอาไปเรียกมื้อน่ะเขตขอนแก่นนี่น้ำเจ็บหมดแล้วมื้อน่ะ
หมู่เจ้าอย่าขายเป็ดขายไก่ซื้อเด้อลูก
ว้าวปู่คือว่าบอกใครให้ใครหน้าซื้อว่าซั่นเนาะ
ซื้อทอมีในกระเป๋า
ขายแต่ผัวกับเมียก็พอ
เมื่อตายเฮา
ไปขายยังซื้อเนาะบัดเนี่ย
จำเอาเด้อลูกปู่จะให้
เอานิมนต์
จำเอาดีๆ4
4
1
1
0
410 410คุณผู้ชม
เน้นเด้ปู่เน้นเด้
410จดไปด้วยนะครับคุณผู้ชม410นะ
บนนะครับ3 ตัว
4
10บนบ่ต้องกลับ
10 บน 10 บนไม่ต้องกลับ
10 ไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชม
10 บนไม่ต้องกลับ
แน่บ่บัดเนี่ยแม่นจังบ่ปู
ทางบ้องมันไว้กลับเนาะ
จังบ่จังกูก็บ่ฮู้กูให้มาแล้วหมู่เจ้าเห็นบ่
โอ้ยหลวงปู่ได้ฟังหมอลำซิ่งแท้บัดเนี่ย
ครับบ่นั่นดอกเราเป็น
หมู่เจ้าอย่าท้าปู่
พระมีศีล
บ่ท่าบ่ท่าสิให้แน่นอนเลย
ล่างตัวไหนปู
ล่างตัวไหนล่ะ
ปู่จะให้ไปซื้อผลไม้มาให้ปู่ฉัน
เป็นเข่งบุเรา
มันทุกข์มันยากมันมีหมากไม้พ้นไว้เลยซุมบ้านหมดเนี่ย มันบ่ได้เงิน
อย่าว่า บ่พอนี่พ่อสินเด้อได้เป็นหมื่นสองหมื่น
นั่น ได้แล้วจังสว่าพ่อคนนี้พ่อศีลบ่น่าว่านั่นให้คอยกันมาล่ำนั่น
ล่างตัวไหนปู
6 5ล่าง
6 5ล่างคุณผู้ชม6 5ล่างพิมพ์จังหน่อยนะ6 5ล่างเด้อคุณผู้ชมนะ พิมพ์ไม่หน่อยเด้อครับ
พอใจแล้วไปลูก
ที่กาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชมนะครับกาฬสินธุ์ไหโบราณกาฬสินธุ์เด้อ
ตรงบ่ตรงให้กลับบ่ล่าง
ตรงตรง
ครับ
บ่ได้กลับ
บ่ต้องกลับ
ขึ้นก็ไปขึ้น
6 5บ่ต้องกลับบ่
บ่ต้องกลับ
ล่างบ่ต้องกลับ
พอใจแล้วไปลูก
พอใจแล้วเอา
พอใจแล้วบอกดังๆดู
พอใจแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วก็ซื้อจ่ายเงินแล้วเด้นี่
จ่ายเงินแล้วไปไม่ต้องกลับเลยมันวะ
บ่ต้องกลับเอาเต็มๆเลย
แม่
เต็มๆเลย10
ฮะ
แม่เพชร
ใช่ไหม
ฮะแม่เพชรบอก
แม่เพชร
แม่พีช
แม่เพชร
นี่ยังเลขยังนั่นนะ
10บน500บ่ต้องกลับบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว10ได้เลขจัง
65ล่าง500
โอ้โหได้เลขจากไหนมาเนี่ย
เอา
เลขไหโบราณเราเนี่ยนะ
เลขปู่ทองดี
ปู่ทองดี
ปู่ทองดี
ปู่ทองดีเพิ่นให้
เป็นพระบอก
เพิ่นเป็นพระ
เป็นพระสิ
เพิ่นเป็น
พระเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาให้เฮา
อ๋อ
เป็นอันวัดแบบว่าโบราณน่ะแหมของโบราณแหม
ของโบราณเพิ่นชื่อหยังนะ
แม่ทองพิษ
ชื่อว่าพิษลุงละแม่พิษ
เราชื่อปู่ทองดีติ
พิษพออี
อันผู้เพิ่นให้น่ะปู่ทองดี
ปู่ทองดี
พิษเนี่ย
วันว่าหันเพิ่นว่าอันให้ไปซื้อผลไม้83บนบ่ต้องกลับ
ที่นะ
แต่งวดนี้ล่ะ
วันนี้เพิ่นจะให้10บนบ่ต้องกลับ
ให้10บนไม่ต้องกลับ
เพิ่นมาบอกในใส่หูแล้ว เพิ่นมาเว้าใส่หูฟังให้รีบกลับบ้าน
แม่ทรง
ให้รีบกลับบ้าน เดี๋ยวจะบ่ทันเขา
จะประทันเขาก็เลยรีบซื้อเลยเนาะ
10บนบ่ต้องกลับเราบอกว่าจังซี่
10บนบ่ต้องกลับ
แมน
แล้วก็ไอ้
65
65
65ให้ไปซื้อผลไม้
คัน3ตัวก็410
410ให้ไป คันถึงให้ไปจ้างหมอลำเราอยากฟังลำซิ่ง
โอ้เราอยากฟังลำซิ่ง
ใส่
แม่น
พี่พัน
แม่ตาศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะพญานาค
เมื่อคืนนั่นแม่สารเราซื้อลอตเตอรี่อยู่พุ่นแล้วเราฝันมาตำรวจจับเราอยู่กลางโรง
พอเราฟันแล้วตำรวจจับเราอีกบ่
แหม
อ๋อเพิ่นซื้อลอตเตอรี่หยังว่าฟันแล้วตำรวจจับ
เพิ่นซื้อที่เพิ่นบอกกันแหละ
อ๋อ
บอกแล้วเพิ่นได้ชุดใหญ่
4 410
จ้า
โอ๊ย
ราคาอัน65
ครับ65
วันนี้เพิ่นถือตำรวจจับว่าซั่นเพิ่นฝันเมื่อคืนจนมันไหลให้ หัวดวงดีแล้วว่าซั่น
เพราะว่าดวงดีเลยน้อง นี่เลขงวดที่
วันนี้ท่านได้รับแล้ว
เพิ่นเข้าทรงได้ที่เมื่อวานนี่410กับ65
อันนี้ค่ะหมอลำชิง
หมอลำซิ่ง
จ้ะ ถ้าออกสามตัว ขอหมอลำชิง
โอ้ถ้าออก3ตัวนี้จะเอามาลำซิ่ง
จ้ะ
ถ้าออก2ตัวนี้เอาอย่าง
เอาผลไม้
เอาผลไม้อ๋อถ้าออก
ไปถวายปู่
ถวายเพิ่น
ถวายปู่นะ
ภาษาทูทโลกว่าถ้าออก3ตัวนี้ตรงๆจะเอาหมอลำซิ่งมานะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้า ออกนี้ก็ผลไม้ธูปเทียนนะครับถวายเพิ่นนะครับ
ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ เอาขอโทษวัน หาแฟนเจ้าที่มือเศร้าแล้วก็หมด ไปมาไป